สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันเช่นเคยกับมดและรถสวยๆนะครับ ตอนเช้านะครับ ขอ 5 นาทีมีเวลาฟังไหม 5 นาทีจริง ๆ แล้วคุณจะได้เก็บความรู้อีกนิดนึงว่าไอ้มินิ4ประตูมันมีอะไรบ้าง อย่าเพิ่งไปพูดเรื่องนั้นละกัน เอาราคาไปฟังก่อน 1,790,000 บาท และที่สำคัญไปรับรถมาเมื่อวาน วันนี้เอามารีวิวแล้ว เอามาโพสต์ขายแล้ว นั่นแปลว่า รถสวยไม่ต้องมีอะไรเก็บงานเลย เอาตรงๆ ยังไม่ได้ล้างเลยครับ นั่นหมายความว่าเจ้าของดูแลดีมาก ถ้าคุณแม่กับน้องบีมดูอยู่ ต้องขอบคุณมากๆครับ ที่แบ่งปันรถคันนี้มาให้มด และแบ่งปันรถคันนี้มาให้ลูกค้ามดได้เอาไปใช้ต่อนะครับ และคนที่เอาไปใช้ต่อเขาก็ต้องดีใจว่าเขาได้รถที่ดีที่สวยประวัติดีไปใช้ รถไม่เคยมีเหตุเลยท่านผู้ชม รถเดิมมาก วารันตีหรือ MSI ของศูนย์ก็มีเหลืออยู่ถึงเดือนธันวาสิ้นปีนี้นะครับ สบายใจได้ละ เป็นรถปี 2018 Cooper S Clubman และที่สำคัญแตกต่างกันไปอีกก็คือ มันเป็นรุ่นตู้กับข้าว ทำไมเรียกตู้กับข้าว ก็ดูการเปิดสิครับ ปุ๊บเห็นไหมเปิดเป็นตู้กับข้าว รถคันนี้ สีที่เห็นอยู่เนี่ยมันไม่ใช่สีจริง สีนี้คุณบีมเขาไปแรปมา สีจริงของเขาเนี่ยมันคือสีนี้ มาชมกัน จะเรียกว่าแดงไหมก็ไม่แดง น้ำตาลเข้มเลือดหมูอะไรเงี้ยเนี่ยฮะ ถ้าใครเคยเห็น Clubman อยู่แล้วก็จะรู้ว่า อ๋อClubman สีนี้มันคือสีอะไรรู้อยู่แล้วครับ อ่ะมาชมภายในกัน ภายในเนี่ย เป็นภายในสีดำ เบาะสีดำ เบลต์สีแดง นี่ดู โลโก้ MINI Clubman Cooper S พวงมาลัยเปลี่ยนใหม่มาเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ Kevlar นะครับเป็นของแท้ ปุ่มมัลติมีเดียทุกอย่างอะไรของเดิมหมดเลย แต่ว่าเขาเอาไปหุ้มคาร์บอนใหม่ แล้วก็จะมีตัว วัดรอบอยู่ด้านหน้าด้วยนะฮะที่คุณมีเขาติดมาฟังเสียงกันนะครับ โอ้ กำลังพอดีพอดีพอดีพองาม นะครับไม่ลั่นมาก อ่ะ ทุกอย่างบนพวงมาลัยเนี่ยใช้ได้จริงหมดเลยนะครับ <laughs> Multifunction paddle shift ใช้ได้หมดเลยนะครับไม่ได้ติดหลอกรถคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ 1,900,000 บาทเป็นไง 1,900,000 บาทอ่ะอย่าเพิ่งตากล้องวันนี้นิดนึง คาลิปเปอร์สีแดงเนี่ยติดเพิ่มมานะครับมูลค่าเป็นแสนหน้ากับหลังเป็น John Cooper Works ของแท้นะครับ ล้อก็แต่งเพิ่มมาของเดิมเนี่ยก็ให้ไปด้วยเลยนะครับในราคา 1,790,000 บาทนะครับ รถคันนี้นะครับ 1,790,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้เต็มและที่สำคัญมีดอกเบี้ยพิเศษให้คุณด้วย 2.59 ย้ำนะฮะ 2.59 ต่างกับดอกเบี้ยรถใหม่แค่ 6.0 เองไม่ใช่ 6.0 ดอกเบี้ยรถใหม่มัน 1.99 ของมด 2.59 ต่างกันนิดเดียวเอาเครื่องคิดเลขคำนวณดูนะครับเดี๋ยวมดพูดผิดไม่ดีโอเค ทะเบียนรถคันนี้สอน 444 ไม่ได้ให้นะครับมดเอามาใส่ถ่ายรูปสวยๆประกอบการ พิจารณาในการซื้อรถเฉยๆแต่ถ้าใครสนใจมดก็ขายแยกเพิ่มให้นะครับจ่ายเพิ่มอีก2,500,000 บาท ได้ทะเบียนไปด้วยแต่ตัวรถอะ1.79 ล้านก่อนนะครับโอเคขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณที่ดู EP นี้จนจบ แล้วเดี๋ยวมดจะหารถสวยๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีก ใครรับชมอย่างเดียวไม่ซื้อก็ไม่ว่าครับอย่าลืมแนะนำคนมาขายรถและซื้อรถกับมดด้วยนะครับขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบอ่ะใครอยากมาดูรถคันนี้พิมพ์ใน Google Map นะฮะตัว A ตัว M 789 เดี๋ยว Google Map จะพาท่านผู้ชมมา วันนี้มดลาไปเพียงเท่านี้ก่อน รถคันนี้จะไม่ทำให้คุณผิดหวังครับสวยมากครับ ลาก่อนนะครับสวัสดีครับ